สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาอาครูบาอาจารย์มิตรรักแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้มาอีกแล้ว พี่น้องจ๋าเสียงจอยๆ คนเก่าคนเดิมนะคะ ค่ะหลายๆ คลิปที่ผ่านมาก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ดีๆ ให้หลายๆท่านเนาะค่ะเนาะในแต่ละด้านเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายลินกะหัวตะมาหอดบ้านพี่น้องจ๋าไปตะและตะแต่มาเมื่อนี้ไปกับน้องเล็กมาสองพี่น้องพากันไปนวดมายายลินไปนวดรักษาแก้อาการมาพี่น้องจ๋าอยากสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าอาการป่วยของยายลินตอนนี้ ดีขึ้นไปซ้ำใดแล้วก็อยากบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่ายายลินสามารถแขนซ้ายยายลินไผ่ไปข้างหลังเนี่ยนิ้วโป้งสามารถแตะขอบเสื้อชั้นในด้านหลังได้ แล้วนะคะถึงจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ภายในหนึ่งเดือนก่อนที่ไปเริ่มเฮ็ดงานเนี่ยยายลินออกกำลังกายอย่างหนักพี่น้องหนักในที่นี้บ่ได้ออกให้เจ้าของเจ็บโตนะคะคือการยืดเส้นต่างๆยืดกล้ามเนื้อต่างๆเพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการลู่โตนะคะว่าเฮาสิเริ่มใส่งานเขาแล้วค่ะแล้วก็พยายามเปิดหัวไหล่ด้านข้างด้านหลังให้มีความยืดหยุ่นให้มากที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมกับงานที่ยายลินจะต้องไปทำนะคะจากเมื่อนี้ไปยายลินจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยหรือเกิดการลาป่วยอีกนะคะเพราะว่าการลาป่วยบ่อยๆนี่พี่น้องบ่ดีเด้บ่ดีต่อยายลินนะคะสถานะการทำงานของเราจะจะจะไม่ค่อยดีนะคะสุขภาพบ่ดีนี่ยายลินกะย่านนะคะย่าน ย่านตรงจุดนี้พี่น้องคะถ้าเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองเฮาหาได้แม่นบ่ถ้าสุขภาพเราไม่ดีโอ้ยเงินทองก็อย่าว่าเถาะหาบ่ได้ซ้ำตายนั่นล่ะพี่น้องจ้ะ ค่ะเมื่อนี้ก็ได้ไปนวดแก้อาการมาก็รู้สึกดีขึ้นหลายๆแขนแขนข้างซ้ายยายลินก็ ขึ้นได้หลายเติบแต่ก็ยังเหลือผังผืดอยู่บ่หลายนะคะอยู่ใต้จักแร้ยายลินนี่ยายลินยังยกแขนยังบ่ทันได้สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผังผืดเส้นตรงนี้ยังยังเป็นประมาณนี้อยู่นะคะซึ่งอาจารย์ติมผู้เล่านวดแก้อาการให้ก็ได้นวดมา แทบจะทุกอาทิตย์ยายลินไปทุกอาทิตย์นะคะค่ะเพื่อ ให้เส้นเขาได้ยืดออกถ้าบ่จังสันยายลินจะเป็นคนแขนจองพี่น้องค่ะแขนจองบ่พอหัวไหล่ติดอีกซึ่งกะมันก็บ่ดีปานใดทั้งการใช้ชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะค่ะในกรณีที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่พี่น้องคะในการทำมาหากินในการทำงานนะคะซึ่ง เอฟ ซี บางท่านที่เข้ามารับชมช่องยายลินนี่ เล่าถามว่ายายลินเว้าเรื่องการทำงานอยู่ประเทศนอกให้ฟังแหน่เรื่องได้รับสิทธิประโยชน์ดีๆต่างจากเมืองไทยแบบใด มีการเอารัดเอาเปรียบกันบ่มีการเลียแข้งเลียขาคือจังทางบ้านเฮาบ่เออ คอมเมนต์นี่ยายลินเห็นผ่านตาตั้งแต่หลายมื้อแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงที่ยายลินบ่สำบายยายลินบ่บ่มีกระจิตกระใจที่จะอัดคลิปคุยรายละเอียดต่างๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆฟัง ณตอนนี้สุขภาพจิตยายลินก็ดีขึ้น <laughs> ความสดใส ความเปล่งปลั่งผุนเด้อ่าความ confident นะคะ ความมั่นอกมั่นใจเจ้าของ ได้กลับคืนมาหายายลินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะยายลินก็สิเว้าให้ฟังว่าในกรณีที่เราทำงานในต่างแดนมันก็แตกต่างกันเนาะค่ะ ถามว่ามีเลียแข้งเลียขาบ่ ในจุดเลียแข้งเลียขานี่ เท่าที่ยายลินเฮ็ดงานมา สิบสาม สิบสี่ ปีนี่ยายลินบ่เห็นนะคะยายลินบ่เห็น ว่าการเลียแข้งเลียขามันเป็นจังใดเพราะว่าแต่ละคนกับเขา ประจำหน้าที่การงานเจ้าของต่างคนกับต่างเฮ็ดหัวซักหัวขวม อันเจ้านายกับบ่ได้ค่อยมาหาหรือ เวลาเราเจอเจ้านายส่วนตัว เราจะต้องมีเรื่อง topic สำคัญสำคัญเท่านั้นที่เจ้านายจะเรียกเราเข้าห้องบุคคลนะคะ ฝ่ายบุคคลค่ะ ดังนั้นแล้วแต่ละคนก็สิเจอสอบถามแตกต่างกันไปเออ ดังนั้นก็เลยบอกบ่ได้ว่ามีการเลียแข้งเลียขาบ่เท่าที่ยายลินเฮ็ดงานมาอยู่นี่ยายลินบ่เห็นนะคะ ถ้าถามว่าในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นี้มีการเอารัดเอาเปรียบกันไหม เอ่อ มีค่ะ มีคิดว่าอยู่ไสกะสิมีแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮ็ดงานปะปนอยู่กับผู้ใด ช่วงยายลินเฮ็ดงานแรกๆก็มีนะคะยายลินเฮ็ดงานร่วมกับคนต่างประเทศที่ไม่ใช่คนอังกฤษนะคะยายลินบ่อยากเอ่ยชื่อประเทศนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะอ่าถูกเอารัดเอาเปรียบหลายอยู่ณตอนนั้นยายลินก็บ่ค่อยเก่งภาษาบ่กล้าเว้าบ่กล้า บ่กล้า stand up ให้เจ้าของเว้าซะหม่องแม่นฝรั่งซี้ว่าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็ยอมเขาเบิดเพียงเพราะไม่อยากมีปัญหาในที่ทำงานนะคะ อะไรยอมเขาได้ก็ยอมยอมไปเถอะมันไม่ตายหรอก บาดที่นี่การยอมของเฮาบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้งฝรั่ง คนที่เอาเปรียบเฮานี่ก็สิมองเห็นว่าเฮาเป็นลูกไก่ในกำมือ จะกำก็ได้จะบีบก็ได้จะคลายก็รอดนะคะ ดังนั้นแล้วยายลินก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบตรงนี้หลายเติบคือทิ้งงานให้เฮาหลาย กวาดขยงขยะลงมาทั้งๆที่เป็นความรับผิดชอบของเขาเออพอเฮาเว้าเขาก็เอาไปฟ้องเจ้านายเจ้านายก็มาตำหนิเฮาอีกเที่ยนึง ซึ่งงานที่เราทำน่ะมันเยอะอยู่แล้ว เราต้องมาทำงาน extra เพิ่มจากการบอกเล่าผิดๆจากเขานะคะ อันนี้ยายลินก็ก็ยอมรับว่าถูกอยู่ค่ะ แต่ว่าพอบุคคลเหล่านี้ย้ายไปอยู่ไสงานอื่น หรือว่าออกไปเฮ็ดงานหม่องอื่นแล้วยายลินก็บ่ได้เจอปัญหานั้นอีก หลังจากนั้นมายายลินก็เจอเพื่อนร่วมงานที่มีแต่ดีๆ แต่ว่ายายลินนั่นเป็นคนที่อยู่ประจำการ <laughs> เปิดบุกเบิก ตึกเหล่านั้นมาก่อนบุคคลเหล่านี้ดังนั้นแล้ว คนที่เข้ามาพักหลังๆนี่จะดีหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสิซอยกัน ลิ้นฉันแล้วแล้วเธอมีหยังให้ฉันซอยแน่บ่เออ อันนั้นอันนี้เออเขาเจ้าสิลงมาซอยกันหรือว่างานหนักยายลินก็สิไปขอความช่วยเหลือว่าไปหิ้วถุงขยะซอยฉันแหน่มันหนักหลายฉันหิ้วผู้เดียวบ่ไหวเขาก็สิวางของเขามาซอยเฮาก็สิเป็นความอบอุ่นให้กันนะคะ ให้คำปรึกษาที่ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่ดี แนะนำสิ่งดีๆ ให้เรา แม้กระทั่งทางด้านกฎหมายที่ยายลินบ่รู้นะคะ คนอังกฤษที่เฮ็ดงานอยู่นี่ในทุกๆตำแหน่งบ่ว่าสิทำความสะอาดหรือว่าทำงานเป็น ดูแลคนชรานะคะเขาเจ้าสิรู้โดยอัตโนมัติของคน บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นว่าอันใดคือถูกต้องอันใดคือบ่ถูกต้องนะคะ แต่สำหรับยายลินเองเออยายลินบ่ได้คิดอิหยังว่าแต่ว่ามีแฮงเฮ็ดแล่นตำเอาเลย แต่ว่าคนอยู่นี่เพิ่นสิบอกเฮาว่าอันนั้นอันนี้นี่ เธอบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อเออมันมันบ่ได้อยู่ในเครือข่ายของเฮาที่สมควรสิเฮ็ดเด้เออ เขาก็สิบอกสิเตือนเฮายายลินก็สิเรียนรู้จากคนคนทำงานนำกันซึ่งเป็นคนอังกฤษนะคะ ถามว่าถูกกดขี่ข่มเหงในจุดนั้นกับในจุดนี้ จุดนั้นก็เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งในการทำทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ ส่วนจุดที่ปัจจุบันที่เป็นอยู่นี่ก็เป็นกำไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ซึ่ง ยายลินก็ อยากบอกพี่บอกน้องว่ายายลินเป็นคนที่โชคดีนะคะ บ่ว่าสิไปอยู่ตึกใดหม่องใดยายลินก็จะเจอคนดีหลายกว่าที่จะมีปัญหากันนะคะ แม้กระทั่งผู้จัดการของตึกนั้นๆก็ให้ความเมตตายายลินได้ดี แม้กระทั่งความรู้ต่างๆคำแนะนำดีๆต่างๆ ที่นอกเหนือจากเจ้านายเฮาเป็นผู้บอกแล้ว บุคคลเหล่านั้นเพิ่นก็ยังแนะนำเฮา ได้ดีที่สุด ซึ่งยายลินก็มีความสุขในการทำงาน มีความปลาบปลื้มยินดีที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมถึงแม้ว่าสิเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เพิ่นให้คำแนะนำยายลินมา แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้ยายลินได้นำมาปรับปรุงแก้ไขหรือว่าเป็นความรู้เป็นปัญญาของเราเนาะค่ะเนาะค่ะ ดีเฮาก็เก็บไว้บ่ดีเฮาก็ฟังไว้เพื่อพิจารณาเนาะค่ะเนาะบ่ว่า สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มีทั้งบวกแล้วก็ลบขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิมองในสิ่งที่เฮาเห็น หรือว่าที่เฮาได้ยินมาเป็นในมุมใด บุคคลผู้นั้นอาจจะสื่อสาร ไม่ใช่มุมบวกทั้งหมด แต่เราก็ฟังด้วยความพิจารณาของเรา เอาเนาะค่ะเนาะก็ใส่สติเฮาใส่ปัญญาเฮาพิจารณาในสิ่งนั้นๆที่เฮาได้รับรู้รับชมรับฟังมา ซึ่งคลิปนี้ยายลินก็สิขอชี้แจงแถลงไขสรุปให้ฟังว่า ถืกข่มเหงน่ะก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนน้อยค่ะ ส่วนหลายแล้วคือดีค่ะ พี่น้องค่ะยายลินก็ยอมรับว่าเป็นคนที่โชคดีในจุดนี้คนหนึ่งนะคะค่ะ supervisor ก็ดี เจ้านายก็ดี ไปแผนกใดดีเบิดพี่น้องค่ะ นี่คือเหตุผลที่ยายลินบ่อยากลาออกจากบริษัทของหลวงนี่ไปเฮ็ดงานหม่องใหม่ ต่อให้ที่ใหม่ได้เงินดีกว่านะคะ แต่ยายลินก็ยินดีที่จะอยู่กับเงินน้อย แต่มีความสุข มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตาสงสาร ซึ่งกันและกันแล้วกับผลพลอยได้ของยายลินมันมากกว่าที่สิเว้าให้ฟังได้ ถ้ายายลินทิ้งงานหม่องนี้แล้วไปทำงานที่อื่น อาจจะเป็นร้านนวดนะคะ ซึ่งได้เงินดีกว่า ได้เงินดีกว่าก็จริงอยู่ แต่สิทธิประโยชน์ต่างๆบ่ได้เคิงกับสิ่งที่ยายลินได้รับอยู่ตอนนี้ยายลินก็จะขออยู่ที่เดิมนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่รับชมรับฟังจนว่าจบคลิปแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆท่านท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆสายฝอสุผู้สุคนมาดามทุกท่านที่สู้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ก็ขอให้มีความสุขโชคดีสุขภาพแข็งแรงอ่ามีสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ในทุกๆเรื่องเด้อค่ะเด้อส่งกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องจ๋าขอลาไปอีกแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย